รู้จัก7เทพเจ้าแห่งโชคลาภตามตำนานของญี่ปุ่น ชิจิฟุคุจิคือ7เทพเจ้าตัวแทนแห่งโชคลาภเป็นสัญลักษณ์แห่งความมงคลตามความเชื่อของประเทศญี่ปุ่นโดยเทพทั้ง7องค์นั้นมีที่มาจากหลากหลายศาสนาหลายลัทธินะครับมีอะไรกันไปบ้างไปดูกันเลยนะครับหนึ่งนะครับเทพ Daikoku นะครับเทพแห่งความมั่งคั่งและดินเหลือกินเหลือใช้เทพ Daikoku เป็นลักษณะของชายอ้วนลงพุงใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสสวมหมวกแบนๆพระหัตถ์ถือค้อนตะมุนพุกและพระหัตถ์อีกข้างหนึ่งแบกถุงใส่สมบัติใบใหญ่ว่ากันว่าถ้าท่านลั่นตะลุมพุกเมื่อไหร่เงินทองไหลมาเทมามีผู้วิเคราะห์ว่าเดิมท่านน่าจะเป็นพระโพธิสัตว์ในศาสนาพุทธมหายานคือพระมหาการแต่ท่านดูใจดีกว่าพระมหาการมากท่านก็เป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งและร่ำรวยบางครั้งปรากฏรูปเทพ Daikoku อยู่บนฝันข้าวที่กำลังถูกหนูแทะก็มีแต่ท่านประทับอยู่ในอาการที่มีความสุขไม่เดือดร้อนเพราะความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเอง เทพ Ebisu เทพแห่งความอุดมสมบูรณ์แห่งท้องทะเลและการประมงค้าขายธุรกิจเทพ Ebisu นี้เป็นที่บูชากันมากในแถบโอซาก้าเนื่องจากเป็นแหล่งอุตสาหกรรมประมงของญี่ปุ่นมาแต่โบราณท่านถึงได้ทรงคันเบ็ดและปรากฏพร้อมกับปลากระพงยักษ์ด้วยเหตุนี้ท่านจึงเป็นเทพเจ้าแห่งการประมงและเป็นเทพที่บูชากันในตลาดปลาชาวประมงญี่ปุ่นเมื่อจะออกทะเลแต่ครั้งมักบูชาเทพองค์นี้ตำนานการกำเนิดของท่านแต่ละที่นั้นก็เขียนไว้ไม่เหมือนกันบางก็ว่าโอรสของเทพ Daikoku แต่ที่แน่ๆท่านเป็นเทพเจ้าญี่ปุ่นดังเดิมแค่องค์เดียวในบรรพชาเทพเจ้าทั้ง7เทวีเบนเทนเทพแห่งความรักศิลปะกวีปัญญาและวาลีเทวีเบนเทนก็คือพระแม่สวัสตีของฮินดูแต่ท่านเข้าไปถึงญี่ปุ่นโดยผ่านศาสนาพุทธนิกายมหายานในช่วงหลังพุทธศตวรรษที่ 13 โดยรูปร่างลักษณะของท่านจะปรากฏออกเป็นสตรีที่ถือวิบาและมีหน้าที่รักษาพระไตรปิฎกรวมทั้งปกป้องผู้ที่ครอบครองพระไตรปิฎกแต่ในเวลาต่อมานิกายชินกรและเทนไดได้เปลี่ยนแปลงคติความเชื่อเกี่ยวกับเบนเทนโดยให้เป็นเทพผู้ครองน้ำร่วมกับเทพแห่งผืนดินริมฝั่งแม่น้ำจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนญี่ปุ่นนับถือพระนางเป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภเพราะว่าไม่ว่าจะไปผืนดินริมน้ำและของเหลวต่างๆล้วนแต่เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ทั้งสิ้นเทวีเบนเทนในญี่ปุ่นเลยเป็นที่รู้จักกันทั่วไปเป็นเทพคุ้มครองพวกเกอิชาด้วยเทวรูปเบนเทนในศาลเจ้าหลายๆแห่งมักปรากฏรูปงูอยู่ด้วยเพราะท่านมีความเกี่ยวข้องกับบาดาลจึงนับถือว่าเป็นพระนางสามารถควบคุมมังกรและอสรพิษได้รวมทั้งคุ้มครองผู้เดินทางยามวิกาลจากงูได้ด้วยในทางเทววิทยานั้นว่ากันว่างูในสมัยโบราณคือสัญลักษณ์ของดินกับน้ำซึ่งเกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ เทพฟุโกะโรกุจุ เทพแห่งสติปัญญาและความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพ ท่านได้รับการนับถือในฐานะเทพผู้ประทานพรให้มีอายุยืนยาว นอกจากนี้ท่านยังสามารถบันดาลให้มีลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง ทำให้ข้าวปลาธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ได้อีกด้วย เทววิทยาได้อธิบายไว้ว่าเทพพระองค์นี้เกิดจากภาวะ3ประการคือ ฟุกุเทพแห่งความสุข รุกุเทพแห่งสมบัติ และก็จุเทพแห่งความมีอายุยืน เทพองค์นี้มักปรากฏในลักษณะของผู้คงแก่ มีความเข้มขึงสำรวม รวมจุดเด่นที่อยู่ที่ศีรษะที่สูงยาว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอายุยืนยาว ความฉลาด และประสบการณ์ มักมีสัตว์มงคลเช่น นกกระเรียน กวาง หรือว่าเต่าอยู่ใกล้ๆด้วย สัตว์เหล่านี้ทางศาสตร์ของจีน ล้วนแต่เป็นตัวอย่างที่มีความยั่งยืนทั้งสิ้น ดังนั้นเทพองค์นี้ก็คือเทพซิ่วที่อยู่ในชุดฮกลงซิ่วของจีน ว่ากันว่าพระองค์ทรงเป็นพระบิดาของเทพจูโรจิน ซึ่งเป็นเทพแห่งอายุยืนอีกองค์หนึ่งอีกด้วย จูโรจิน เทพแห่งความอายุยืน สุขภาพ อายุไข ท่านเป็นลูกหลานของเทพฟุกุจูโรจู โดยมีลักษณะเป็นชายร่างเล็กเตี้ย แต่ศีรษะใหญ่ และมักถือไม้เท้ายาวที่มีสมุดเล่มเล็กๆห้อยไว้ด้วย สมุดเล่มนี้ท่านเอาไว้คอยจดอายุไขของบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกใบนี้ ข้างกายท่านก็จะมีกวางอยู่ด้วย ถ้าเป็นรูปวาดสมัยเก่าๆ ก็มักจะให้กวางนี้เป็นสีดำ เพราะเชื่อกันว่ากวางจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินก็ต่อเมื่ออายุครบ 1,000 ปี กลายเป็นสีขาวเมื่ออายุ 1,500 ปี และกลับเป็นสีดำสนิทเมื่ออายุครบ 2,000 ปี นอกจากนี้ท่านยังโปรดสุรามาก โดยเฉพาะเหล้าสาเก แต่ท่านก็มีข้อแตกต่างจากคนอื่นคือดื่มเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักเมา จึงเป็นที่นับถือของคนที่มีอาชีพต้มเหล้าผลิตเหล้า เวลาจัดของเซ่นไหว้ท่านก็ต้องมีเหล้าสาเกรวมอยู่ด้วย บิชามอน เทพแห่งสงคราม ความยุติธรรม และผู้พิทักษ์กฎหมาย ซื่อตรง เชื่อกันว่าเทพองค์นี้เดิมทีก็คือท้าวเทพสุวรรณของไทย พระองค์ทรงเป็นโลกบาท ผู้ปกครองทิศเหนือ รวมทั้งเป็นเทพผู้คุ้มกฎ ปกป้องบูชาจากอันตรายและพูดผีปีศาจ นอกจากนี้ยังเป็นเทพแห่งทรัพย์สมบัติอีกด้วย ว่ากันว่าท่านเป็นเทพที่มีความมั่งคั่งยิ่งนัก ท่านสามารถประทานโชคลาภ10ประการและทรัพย์สินเงินทองของมีค่าตามที่บูชาจะอธิษฐานได้ด้วย อีกด้านหนึ่ง บิชามงเป็นเทพแห่งสงคราม ดังนั้นเทวรูปและพระองค์จะสวมเสื้อเกราะแบบนักรบ มีพักสีฟ้าและถืออาวุธต่างๆ แต่ที่เห็นชัดคือหอกและเจดีย์ เทพบิชามงเป็นตัวแทนของความดี ความงาม และความสงบสุขอีกด้วย เทพโฮเตอิ เทพแห่งความสุข ความบันเทิง เสียงหัวเราะ และปัญญาแห่งความรู้แจ้ง นักปราชญ์ เทพโฮเตอิเป็นเทพแห่งความสุขและความพอ นอกจากนั้นยังเชื่อว่าช่วยทำมาในด้านค้าขายได้ดี และมักตั้งเอาไว้บริเวณทางเข้าร้าน เทวรูปลักษณะของเทพองค์นี้คือรูปร่างอ้วน แก้มยุ้ย ใบหน้ายิ้มแย้ม มือถือปัด และมักจะสะพายย่ามใบใหญ่ไว้ ย่ามใบนี้เล่ากันว่าใส่ของมากแค่ไหนก็ไม่มีวันเต็ม เทวรูปวิทยาญี่ปุ่นยอมรับว่าเทพองค์นี้มาจากจีนอย่างแน่นอน ว่ากันว่าท่านเคยเป็นมนุษย์ธรรมดาเกิดในราชวงศ์เหลียงของจีน ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นท่านเป็นบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญในพุทธศาสนาอย่างมาก และมีความไม่ยึดติดใดๆ ไม่มีแม้แต่บ้านค่ำไหนนอนนั่น บางครั้งก็นอนในถุงโล่งได้อย่างไม่สะทกสะท้านแม้จะมีหิมะลงมาอย่างหนัก การที่ท่านแต่งกายคล้ายพระสังฆจารย์ของจีนสะพายย่ามใบใหญ่ รวมทั้งอยู่ในอาการยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลา ก็เลยมีผู้เสนอว่าพระเทพองค์นี้มีความคติความเชื่อเดียวกับพระศรีอริยเมตตาไตรของจีนก็เป็นได้ แต่เมื่อมาถึงญี่ปุ่นกลายเป็นเทพที่ชอบเหล้าสาเก เพราะคนญี่ปุ่นชอบดื่มเหล้าสาเก และเทพแห่งความโชคลาภของญี่ปุ่น เกิดจากการเลียนแบบคณะโป๊ยเซียนของจีน จึงได้รับแรงบันดาลใจจากนิทานพื้นบ้านที่มักกล่าวถึงโป๊ยเซียนชอบร่ำสุราร่วมกัน เอาละครับคำถามวันนี้นะครับ ผมถามว่าเทพเจ้าองค์ใดนะครับ ที่มีรูปพรรณนะครับ ที่ใส่ชุดเกราะนะครับ เอาละครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันครับผม